꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค map Abyss ก็ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะเกี่ยวกับวัน Valentine เลยนะ เกาะใหม่ก็จะอยู่ทางด้านหลังเลยนะ มันจะมีป้ายบอกว่า Valentine ตรงนี้เลย นี่โซนตรงนี้เลย จะอยู่ทางด้านร้านค้าของอ่าร้านขายปืนเลยนะ เราก็ทำการตรงไปได้เลย และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์ม ผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Force และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องนึงที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละขั้นทีละตอนเลยนะ ว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง เดี๋ยวทำการไปทางเกาะนี้ก่อนเลย โอเค อย่างแรกเดี๋ยวเราไปดูที่ Discord เลยนะว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้าง โอเค อย่างแรกเลยก็คือมี New Quest ใหม่เป็น New Quest สอง Quest ก็คือจะมี Quest ทางด้านนี่ Big Boss Quest นี้เลยหนึ่ง Quest แล้วก็ Quest Post Bird ตรงนี้เลยอีกหนึ่ง Quest จะเป็นทั้งหมดสอง Quest อ่ะประมาณนี้สำหรับ Quest ที่มาใหม่สำหรับใครที่ทำ Quest ตันๆแล้วก็สามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะ โอเค และอย่างต่อไปก็จะเป็นเอ่อมี mutation ใหม่หรือว่าปลากลายพันธุ์ใหม่จะเป็นคิวปิดกับโรลลี่ซึ่งคิวปิดกับโรลลี่หน้าตาเป็นยังไง เออผมจะบอกไงเดียไอโลไอคิวปิดอะผมหาเจอแล้วมันประมาณนี้เลย มันจะเป็นรูปหัวใจ แต่โรลลี่เนี่ยผมยังหาไม่เจอ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน มันหายากขนาดไหนโรลลี่เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ มันมันหาไม่เจอจริงๆผมเอ้ยเหมือนผมจะเจอคิวปิดอีกตัวหนึ่งขออนุญาตจับมันแล้วกันนะ โอเค โอเค ขอวนสักรอบหนึ่งก่อนนะว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ดูจากทรงโรลลี่น่าจะหายากอะคิวปิดมันดูทรงหาง่ายกว่านะ ดูก่อนสิ เหมือนจะ เหมือนจะ ไม่มี ไม่มี เท่าที่เจอก็เจอแต่ เจอแต่คิวปิดอย่างเดียวเลย Lonely หายาก ผมบอกเลยว่ามันหายากอะ่ะ ผมว่าผม re เซิร์ฟหามาหลายรอบแล้วก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไรช่างมัน ก็หน้าตามันก็ประมาณนี้เลยสำหรับเอฟเฟกต์ คิวปิด Lonely อันนี้ยังไงก็หน้าตาเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ผมยังไม่เจอเลยเหมือนกัน โอเคและอย่างต่อไปก็คือเพิ่มหอยใหม่ก็คือ Heart Geode นั่นเองก็หน้าตา Heart Geode หาได้จากไหนหาได้จากการที่มี restock ในนี้เลยเห็นไหมนี่ ใช้ สิบ V Ticket นั่นเอง ก็สามารถมาแลกกันได้ ประมาณนี้เลยแลกแลกได้เลย อันนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วก็อย่างต่อไปก็คือเพิ่ม New Artifact โอเคมี Artifact ใหม่ Artifact นี้น่าจะทำ quest ได้มานะ ผมว่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ต้องลองทำ quest ให้ครบก่อนว่ามันจะได้มาหรือเปล่า Artifact ใหม่อันนี้ แล้วก็มี สอง Limited Time Gun Skin ก็คือ สอง skin นี้เลย จะเป็น skin ปืนที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบัน แล้วก็ skin หนึ่งเป็น skin อ่าที่จะต้องหาเป็ดมาเพื่อปลดล็อกมันนะ อันนี้ก็สวยอยู่นะ แต่ผมว่าอันเนี้ยสวย สวยเลยนะ ผมว่าสวย ผมจะแลกอันนี้เหมือนกัน แล้วก็พยายามมาเช็คสต็อกหลายๆรอบเลยนะ เพราะว่ามันก็มีสินค้า limited ที่เราอาจจะยังไม่มีนะ โอเค และอย่างต่อไปก็ Merchant Valentine Event Location อ๋อ ก็น่าจะอันนี้แหละ Merchant ร้านค้าอันนี้เลย ตรงนี้เลยที่เราเพิ่งพูดไป และอย่างต่อไปก็คือเพิ่ม Love Potion นะ ก็จะเป็น potion อันนี้เราก็ต้องรอมันมาขายก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่มาขายเลย เดี๋ยวผมขออนุญาต โอ้ผมยังซื้อไม่ได้ ผมต้องแลกตั๋วก่อนสินะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนว่าตั๋วมันหาได้ยังไงบ้าง อาจจะต้องเอาไปนำปลาตัวนี้ไปขายหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักแป๊บหนึ่งนะ มา ขอเช็คหน่อย ถ้าขายสิ่งนี้ จะได้เป็นอะไร อ้าว ไม่ได้หรอ อ๋อ ผมไม่นี่ไว้อยู่ โอเค เอามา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 เดี๋ยวนะ ได้แค่ตังค์ แต่ แต่ไม่ได้ตั๋วมาหรอ เอ้า เอาแล้วไง ผมว่าหยาบแล้ว คิดว่าการขายปลาพวก mutation พวกคิวปิดมันจะได้ตั๋ว แต่มันไม่ใช่ว่ะ
A few moments later.
โอเค ผมเจอปลา Lonely แล้วมา ขออนุญาต เอ้า หน้าตามันก็จะแบบ ขออนุญาตนะ ปึ๊บ เรียบร้อย Lonely ซึ่งผมไปหาข้อมูลมา เอ่อ เราจะได้ตั๋วจากการที่เราจับพวกมิวเอ่อ mutation Lonely กับ Cupid อันนี้เลย สอง อย่างนี้ ซึ่ง Cupid จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตั๋ว ticket นะ แล้วก็ Lonely ก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้จากการยิงมันเลยนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการหาตั๋ว ticket แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ quest ของพวกนี้นั่นเอง ก็สามารถรับมันได้เลย ผมขออนุญาตรับแล้วกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนว่าจะมี quest อะไรบ้าง โอ้โห รู้งี้ผมกดรับตั้งนานไว้ดีกว่ามาจบเลย ก็คือมันจะให้เราหา mutant เอ่อ mutation ดิ ที่เป็นคิวปิดมา ห้า ตัว แล้วก็อันนี้ quest มันน่าจะมีหลาย quest น่าดูเลยนะ เดี๋ยวผมขอรับ quest คร่าวๆมาก่อน ปึ๊บ อันนี้ เอ่อ อ๋อ อันนี้ให้เราส่งของนั่นเอง เดี๋ยวอันนี้ค่อยมาส่งก็ได้ เหมือนก็ให้เราส่งจดหมายเฉยโอเค แล้วเราลองมาดูอย่างต่อไปดีกว่า ต่อไปก็ post bird quest line อ๋อ อันนี้ก็คือมันก็เหมือนกับบอกว่า ถ้าเกิดเราทำ quest เสร็จเราก็จะได้ไอเทมเหมือนเป็นเอ่อ เหมือนเป็น quest earn special love letter gift อ๋อ เหมือนเป็นถ้าเกิดเราทำ quest post bird อันนี้เสร็จก็คือเราจะได้ของขวัญที่เป็น special เลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ post bird post bird ก็อันนี้เลย ตัวนี้เลย นี่ quest เจ้า quest นี้เลย เราก็สามารถรับแล้วก็ทำได้นะ และอย่างต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ quality of life แล้วนะ อย่างแรกเลยก็คือเหมือนเขาจะแก้มี auto delete สำหรับ artifact ที่เราไม่ต้องการแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลย ต่อไปก็คือเขาจะ add เอ่อพวก low oxygen แบบว่า warning อ๋อ สามารถ setting ได้ก็คือเหมือนเลือกการแจ้งเตือนออกซิเจนต่ำได้อะไรประมาณนี้สำหรับว่าเอออยากจะต่ำสักประมาณ สี่สิบ แล้วค่อยแจ้งอะไรประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็ fix แก้ไข bug ต่างๆ ก็คือแก้แก้ปัญหาพวกปุ่มตอบโต้ไม่ขึ้นหลังทำ quest อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป แล้วก็แก้ไขปัญหาเอฟเฟกต์เอ่อเรื่องของ mini boss อืมส่วน balance อะไรต่างๆก็นี่ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ไม่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ผมก็จะเอาแค่นี้แล้วกัน และอย่างสำคัญเหมือนกับว่าเขาจะทำการเปิด private server แล้วนะ อันนี้ก็สามารถไปเชยชมได้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวมาตั้งนานแล้วก็สามารถไปใช้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปเช็คก่อนว่ามันฟรีหรือไม่ฟรีนะ โอ้โห ไม่ฟรีว่ะ สองร้อย Robux โคตรจะแพง ให้ตายเถอะ ผมยอมเล่นแบบเซิร์ฟ public ดีกว่าว่ะ แม่งแพงชิบหาย สำหรับสรุปอัปเดตก็ประมาณนี้เลย ถ้าน้องคิดว่ามีอะไรที่พูดแบบตกบกพร่องไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ บางทีก็อาจข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้าง แต่ว่าเท่าที่ดูมามันก็มีประมาณนี้สำหรับอัปเดตวัน Valentine นี้ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ พี่ไปก่อนเด้อไปละ โอเค ผมจะไปนอนละ ไม่ไหวละ
お前はもう死んでいる。